Good morning ครับทุกคนที่ JRD Grand โรงแรมนะฮะที่ท่าวะเขาเรียกว่าป่าหวายนะฮะดูข้างล่างนะฮะนี่คือกำลังเช้าตี 5กว่าๆแล้ว นะดูเขาสิทุกคน ภูเขาสวยนะฮะถ้ามองด้วยสายตานะ สูงอีกนิดนึงอันนี้ก็คือแบบเป็นภูเขาที่ซับซ้อนหน่อยนะฮะดูสิลูกค้าโรงแรมมานะฮะ สวยงามมากโรงแรมน่าพักมากทุกคนที่นอนดูสิคะ นะ JRD Grand ป่าหวาย อยู่ใกล้กับวัดทุ่งป่าหวาย เดี๋ยวเราไปวัดดีกว่าไหมทุกคนนะฮะ เราจะเดินไปกินด้วยนะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นชื่อช่องเป็นเดินไปกินดีกว่าดีป่ะที่ไหนดีที่ไหนน่าสนใจ ที่ไหนอร่อยเราไปกินกันวันนี้นะคะ นี่เมื่อวานเราไปที่ไหนมาบ้าง ไปกินขาหมูกิ๊กในลพบุรีนะฮะอู้น่ารักมากนะฮะซื้อขาหมูมากินที่โรงแรมเดินมากิน แล้วก็เดินไปกินที่ เชฟอั๋น นะฮะเชฟอั๋น อร่อยมากสเต็กแล้วก็อาหารจริงๆมีอาหารไทยอาหารสปาเกตตี้หลายอย่างเลย เป็นแนวฝรั่งไทยนะฮะร้านน่ารักมากอยู่ตรงเลยเรสซิเดนต์ลพบุรีเรสซิเดนต์นะฮะห้าแยกตรงนั้นนะฮะเดี๋ยวเราเดินลงไปไปวัดนะทุกคน จะได้ลงคลิป ฝากติดตามด้วยนะ ช่องนี้จะไม่เหมือนใครนะอย่างที่บอกนะทุกคนเราไม่ต้องมาตัดต่อใส่เสียงใส่อะไรสดๆเลย แล้วก็เรียกว่าที่ไหนน่าสนใจที่ไหนดี ร้านไหนอร่อยเราจะไปกินเราจะพาไปนะฮะเอามาฝากกันทุกคนเดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง